สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุกูสุคนผู้ติดตาม ฮานอย ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาว FC ยินดีต้อนรับสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่วันที่ 26 กะเดินดีต้อนรับพี่น้องเก่งอยู่ ได้สี่เด้ก็สิว่าเก่งเนาะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะดีใจนำอยู่ดอก ได้ซ้ำใดเราสิหยุด สิหยุด สิไปต่อก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ดุลพินิจของพี่น้องเด้ ไผสิไปต่อก็ไป ไผสิหยุดก็หยุดเนาะ มื้อวานนี่กะ ฮานอยกะ มีเข้าเจาะ เข้าตัวกลับนะพี่น้องอันหนึ่ง แล้วก็รูดสามบ่ เลยได้สี่พี่น้อง ฮานอยมีจักหน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฮานอยมีหกหน่วย มีหกหน่วยได้สี่อยู่ ได้สี่หน่วย ก็ถือว่าเดินดีเนาะพี่น้องเนาะ เก่งอยู่ดิ บอกกันมาเบิ่งหลายๆเด้อพี่น้อง เข้ามาติดตามนำกันหลายๆ ดีกว่าหลายสำนักอยู่พี่น้อง บ่แม่นเว้าดีให้เอาแต่เข้าตัวเจ้าของดอก เพราะว่าของปู่นี่ดีกว่าสุหลายสำนักอยู่ตามเบิ่งมา ของเขาเจ้าบางเทื่อก็หลุดหมด หลุดโดนซ้ำ บ่เข้าก็มีเนาะ เขาเจ้าก็ยังมีผู้เบิ่งเป็นร้อยอยู่เด้พี่น้อง บัดของปู่เป็นหยังคือมีคนเบิ่งหน่อยแท้เนาะ น้อยใจอยู่เด้ เอา ก่อนสิไปเบิ่งวันที่ 27 ก็เบิ่งวันที่ 26 ที่ผ่านมาเมื่อวานก่อน มีอยู่ไสแน่เนาะพี่น้องเนาะ ออกอยู่หน่วยใด ฮานอยวันที่ 26 ตุลาคม 2568 กาชาด คู่วิ่ง 5 กับ 8 หลุดไปพี่น้อง มาเข้าคู่สำรองเด้อ คู่จับ คู่จ๋อ เข้าคู่จ๋อ 01 เป็น 10 พี่น้อง ได้ 10 ได้ 10 เข้าตัวกลับพี่น้อง แล้วก็มาพิเศษ วิ่ง 4 เด่น 4 รอง 7 เข้า 7 พี่น้อง ได้ 70 รูด แล้วก็มาน้อยสามัคคี เด่น 8 รอง 7 ก็เข้า 7 ตัวสำรองอีกพี่น้อง ได้ 73 รูด ปกติหลุดไป แล้วก็มา ปกติก็หลุดไปแล้วก็มา VIP VIP กะมันยังล่ะพี่น้อง VIP กะเด่น 1 รอง 7 เข้า 7 อีกแล้วพี่น้อง ได้ 7 1ไอ้ได้ 7 2 หลุดจับ 7 1 VIP ได้ 7 2 หลุด มาน้อยพัฒนาหลุดไปพี่น้อง ก็เลยได้ 3 หลุด 1 จอนะพี่น้องเอามาเบิ่งวันที่27เลยบ่บอกหลายอย่าห่างมันสวยมันสิสวยก่อนเนาะพี่น้อง พี่น้องสิได้รุ่น ลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อมื้อแดงเด้อลาวพัฒนาออกไปแล้วหาเบิ่งเอา เขามาเบิ่งย้อนหลังเอา ฮานอยวันที่27 ตุลา 2568กาชาดจับคู่ กาชาดจับคู่ 97 50 70 วิ่ง วิ่ง 70 วิ่ง 70 ผม 70 ล่อง 50 สองตัวแล้วพี่น้อง ร่อง 50 คู่วิ่ง เด่น 7 ล่อง 0 พิเศษ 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 จับคู่ จับคู่ 80 45 75 วิ่ง 75 75 วิ่ง กลม 75 รอง 54 รอง 80 วิ่งเด่น 5 รอง 7 เอามันเป็นหยังคือเขามาจะทั้งบังกล้องแต่ให้นี่ไหมฮะ นอนลง นอนลงดีๆ อย่าบังกล้องเพิ่น อย่าบังเลขเพิ่นลูก นอนลง เออ นอนลงสละ น้อยสามัคคี น้อยสามัคคี มัคคี น้อยสามัคคี จับคู่ 85 50 96 วิ่ง 50 วิ่ง 50 กลม 50 รอง 85 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 5 รอง 0 ปกติ จับคู่ 56 17 01 วิ่ง 01 วิ่ง 01 กลม 17 รอง 56 รอง คู่วิ่งเด่น 1 รอง 0 ปกติแล้วก็ VIP จับคู่ 45 25 05 วิ่ง 05 วิ่ง 05 วิ่ง 05 กลม 25 รอง 45 รอง คู่วิ่งเด่น 0 รอง 5 น้อยพัฒนา พัฒนา จับคู่ 8 7 9 7 4 5 วิ่ง 9 7 วิ่ง 9 7 วิ่ง 9 7 กลม 8 7 รอง 4 5 รอง คู่วิ่งเด่น 7 รอง 9 แคปหน้าจอเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วเอาไปลุ้นโชคกัน มื้อแลง มื้อแลงก็มีแตกพี่น้อง เข้าเจาะเราต้องแตกรูด แตกหลายๆ แล้วก็มาเจาะมารูดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ 27 ตุลา 2568 กาชาดจับคู่ 9 7 50 70 วิ่ง 70 กลม 70 ร่อง97ร่อง50คู่วิ่งเด่น7ร่อง0พิเศษ80 45 75วิ่ง75กลม75ร่อง80ร่อง45คู่วิ่งเด่น5ร่อง7น้อยสามัคคี85 50 96วิ่ง50กลม50ร่อง85ร่อง96คู่วิ่งเด่น5ร่อง0ปกติ56 17 01วิ่ง01กลม01ร่อง56ร่อง17คู่วิ่งเด่น1ร่อง0 VIP 45 25 0 05วิ่ง05กลม05ร่อง45ร่อง25คู่วิ่งเด่น5ร่อง0น้อยพัฒนา87 97 45วิ่ง97กลม97ร่อง87ร่อง45คู่วิ่งเด่น7ร่อง9พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันทุกคู่ทุกคนเด้อมาแรงเด้อเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคน เงินให้น้องทองให้ไหลยาเก็บยาจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันวันที่28เด้อพี่น้องบัดนี้สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี